บ้านเจริญแม่ป้อมยาย่านกล้อง โอ้ยครับนี่แม่ค้าขายกระทงครับผมลง
บ่ญาติดอกค่ะ
อันนี้แม่อ้วนเด้อหวัดดีแน่หวัดดีแน่แม่อ้วนหวัดดีแน่หวัดดีแน่แม่ตัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ออกยูทูบ ครับ ยูทูบ
คุณมาเลื่อนลงพูดคุณแม่อ้วน
ช่องดีเจเรื่นร่มเด้อ
สวัสดีค่ะ
กับแม่ป้อมแม่ป้อมอ้าว
เห็นบ่
ครับเพิ่นอยู่ในบรรยากาศครับพี่น้องเด้อ
พูดไทยก็แม่อ้วนน้ำแน่พูด
พิมพ์ พิมพ์ดีเจรื่นรมย์เด้อติดตามหมดทุกคลิปบันเจแลนอยู่ในนี่หลายร้อยคลิปแล้วครับ อ้าวนี่แม่อ้วนเด้อแม่อ้วนกระทง
พูดพูดพูดกระทงแม่อ้วน
ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องหลายหมองหลายบอนครับบรรยากาศงาน
นั่นแหละกระทงแม่อ้วนแล้ว
มีหอดหนังกลางแปลงครับพี่น้องเด้อ เอา พี่น้องบ้านเฮาครับ ครับนี่คือบรรยากาศงานลอยกระทงครับบ้านเจแลนเฮา มานี่มานี่พี่มาเข้ามา เอาหวัดดีแม่แม่อ้วนหวัดดี
สวัสดีค่ะ
หวัดดีแม่อ้วนหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับครับยูทูบครับออกช่องดีเจรื่นรมย์เด้อติดตามครับ
ค่ะ โทษนะคะ
ครับไล่สดพร้อมครับพี่น้องเฮา เอาพ่อใหญ่หลอดกำลังม่วนครับตอนนี้ บรรยากาศพ่อใหญ่หลอดครับ เอา ครับงานลอยกระทงบัดเจแลนครับพี่น้องยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งครับ เอาเบาแซ่ทุ่งสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ เบิ่ง
ผมสิบรรยากาศให้หน้าเวทีครับหลายหม่องหลายบอนครับ แต่อาจารย์ประดิษฐ์ไปทางไหนล่ะ ครับอันนี้กระทงอ๋อคุ้มไหลแน่นอนนี่สวยงามครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านเจแลนครับพี่น้องเขาช่องดีเจรื่นรมย์ครับ ติดตามได้เลยครับเด้อช่องดีเจรื่นรมย์คนเกียบรอครับ มาทางอาจารย์ประดิษฐ์เท่านั้นเอา อาจารย์ครับขออนุญาตครับไล่สดพร้อมทั้งลงยูทูบค้รับพ่อ
โอ ครับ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 ผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ประดิษฐ์ครับช่องดีเจรื่นรมย์เด้อพ่อเด้อพิมพ์เลยขึ้นเบิดทุกคลิป
ครับ โอ้ดีเจรื่นรมย์เนาะเอาเอาดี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 
เป็นร้อยๆคลิปครับอ้าวคุณแม่ต้อยเฮา
ค่ะนี่กรรมการค่ะกรรมการ
ครับกรรมการสวัสดีครับแม่ต้อยสวัสดีครับอ้าวสวยงามครับคลิปทุกคลิปผมลงเด้อดีเจรื่นรมย์
กรรมการสวัสดีค่ะกรรมการผู้ทรงเออ ความยุติธรรม
ครับอันนี้ลอยกระทงครับประเพณีลอยกระทงอ่าบ้านเจแลนวัฒนศาสตร์บ้านเจแลนเฮาครับ อ้าวพี่เดชสยามก็มา อ้าวอาจารย์ประดิษฐ์อาจารย์คุณแม่ต้อยเฮานี่ละเอาอยู่น้ำกัน อ้าวสวยงามครับพี่น้องติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่องดีเจรื่นรมย์คนเก็บรอบพิมพ์ขึ้นเลยครับ